สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส่วนแบ่งของแม่มะลินะคะ ขอบพระคุณแม่พ่อใจดีใจบุญมากๆเลยนะคะ คะแนนแม่แป้งนะคะ แล้วก็คะแนนของคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะท่านเข้ามาเมตตานะคะ แล้วก็แม่แม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยแม่มะลิแม่ตะวันแม่เจ้าคุณ ทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆแล้วก็หญ้าอ่อนๆนะคะ กินกินผลไม้แล้วกินหญ้านะคะ แม่มะลิเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาช่องเล็กๆนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านร่ำรวยนะคะ รวยแล้วรวยสิบเท่าพันเท่านะคะ รวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ พวกเราตายายก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ มีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ดูแม่มะลินะคะทานผลไม้นะคะ แม่พ่อจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ เมตตาแม่มะลิแม่เจ้าคุณแม่ตะวันนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกของพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขวัญก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ